ทุกคนคะ ดิฉัน นางสาวธริยาดีได้ นักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ขอกล่าวถวายพระพร แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระชนมายุยิ่งยืนนาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชสมภพเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในหลายด้าน ทั้งด้านอักษรศาสตร์ และด้านดนตรี ซึ่งพระองค์ได้ให้การอนุรักษ์และส่งเสริม อุปถัมภ์ในด้านศิลปวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงประกอบพระราชกรณียกิจ ด้านการศึกษา การพัฒนาสังคม โดยทรงมีโครงการในพระราชดำริส่วนพระองค์หลากหลายโครงการ เช่น ในปีพุทธศักราช 2525 พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบขึ้น ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับบุตรหลานข้าราชบริพารและประชาชนทั่วไป ในปีพุทธศักราช 2549 พระองค์ทรงมีแนวความคิดให้จัดตั้งโครงการนักอักษรศาสตร์รุ่นใหม่ขึ้น โดยมีการร่วมมือจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อสร้างนักอักษรศาสตร์ที่มีแนวคิดและมุมมองใหม่ เพื่อเป็นกำลังของชาติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระทัยด้านการอ่านและการพัฒนาห้องสมุด ทรงรับสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยไว้ในพระราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2519 พระองค์ทรงอุทิศพระองค์เพื่อการศึกษาเรียนรู้ด้านสารสนเทศของเด็กและผู้ด้อยโอกาสของไทย พระองค์ทรงพระอัจฉริยภาพ ด้านภาษา ด้านดนตรี และด้านพระราชนิพนธ์ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระราชกรณียกิจ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเท่านั้น พระองค์ยังทรงมีพระราชกรณียกิจอีกมากมาย ที่ทำเพื่อประชาชน และประเทศชาติ ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกโชคดีและซาบซึ้งยิ่งนักที่เกิดเป็นคนไทย มีพระราชา พระราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงรักและอยู่เคียงข้างกับประชาชนเสมอ ข้าพเจ้าสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ ขอบคุณค่ะ